การฝึกโยคะนั้นเป็นไปได้หลายๆวัตถุประสงค์ครับ และสำหรับคลิปนี้วัตถุประสงค์หลักของเราก็คือผ่อนคลายก่อนนอนครับ 3 ท่านี้สามารถทำได้ทุกคน เจ็บเข่าไม่เจ็บเข่าอายุมากน้อยแค่ไหนทำได้หมดเลยครับ เริ่มจากท่าแรกครับ ปัจจิโมตนาสนะ ปัจจิโมตนาสนะก็คือการยืดหลังครับ เริ่มจากการนั่งนะครับ เหยียดขาสองข้างไปด้านหน้า เข่าเนี่ยจะตึงหรือไม่ตึงแล้วแต่สะดวกเลยนะครับ บางท่านเข่างอนะครับ เพราะว่ายืดลำบากก็ทำอย่างนั้นก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ เบื้องต้นขอให้ดัดปลายเท้าขึ้นก่อนนะครับ มือสองข้างวางไว้ที่หน้าตักนะครับ มือขวาอยู่บนมือซ้ายหัวแม่โป้งชนกัน ตั้งตัวให้ตรง หายใจเข้าแขนสองข้างชูขึ้นไปด้านข้าง ยืดแขนแนบหลังใบหูถ้าเป็นไปได้ ออกปากเป่าโน้มตัวไปด้านหน้าครับ กระดกสะโพกซ้ายขวาเพื่อให้ flexible ขึ้นได้นะครับ แล้วใครไปถึงครับ ประสานมือหน้าฝ่าเท้านะครับ หรือจับปลายเท้า ข้อเท้าหน้าแข้งไว้ได้หมด ทุกอย่างเป็นไปตามความสะดวกของร่างกายของเรานะครับ โอเค แล้วลงไป หน้าผากหาแข้งข้อศอกหาพื้นทำเท่าที่ได้ วันนี้เราได้แค่นี้ก็ทำแค่นี้ วันพรุ่งนี้เราอาจจะลงไปได้มากกว่าเดิม ก็ไปเท่าที่ได้จริงๆนะครับ โอเค เสร็จแล้วเรานิ่งสัก 3-6 ลมหายใจครับ ยกตัวขึ้น ยกแขนขึ้น สูดยืด ออกปากเป่าพัก เราสามารถทำท่านี้ 1-3 ครั้งได้เลยนะครับ ต่อจากนั้นครับ ขยับตัวนิดนึง แล้วเอนตัวลงนอน โดยเอาข้อศอกลงทีละข้าง เสร็จแล้วเราจะมายืดเอวยืดหลังกันต่อนะครับ โอเค เริ่มจากหายใจเข้ายกขาขวาขึ้นมา เอามือสองข้างประสานกันไว้ หลังต้นขาขวา เหมือนเดิมครับ เข่าอยากตึงอยากงอตามสะดวก ประเด็นของเราคือยืดเอวยืดหลังครับ หายใจเข้าเสร็จแล้วนะครับ หายใจออกยกหน้าผากไปหาหัวเข่าเท่าที่ได้อีกเช่นกัน หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ การทำเช่นนี้คนที่มีปัญหาเรื่องเข่าก็จะไม่เป็นไร เข้าสู่เตรียมตัว ออกค่อยๆลงนะครับวางศีรษะวางไหล่ลง เสร็จแล้วค่อยๆชันเข่าครับ จากนั้นยืดขาขวาออกไปแล้วเปลี่ยนข้าง เข้ากอดเข่าซ้ายหาหน้าอกโดยเอามือไปไว้หลังต้นขา ออกยก คางหรือหน้าผากนะครับหาหัวเข่า หายใจไว้ เข้าสู่เตรียมตัว ออกค่อยๆวางไหล่วางศีรษะลง ชันเข่าสบายๆแล้วยืดออกไป ท่าที่3นะครับ แขนขวานะครับวางไว้ทางขวา90องศาคว่ำฝ่ามือลง ยกขาขวาขึ้นมาครับ มือซ้ายจับเข่าขวาด้านนอกเสร็จแล้วหายใจเข้าสู่ หายใจออกบิดครับมือซ้ายพาเข่าขวาไปทางซ้ายถึงพื้นได้ถึงเลยนะครับ เข้าผงกศีรษะขึ้นมา ออกบิดหน้ามองไปทางขวาครับ สบายสบายโอ้ท่านี้ผ่อนคลายมากอันนี้เป็นการผ่อนคลาย ทั้งด้านข้างลำตัวทั้งข้อต่อกระดูกสันหลังนะครับสบายจริงๆเหมือนเดิมครับหายใจไว้ 3-6 ลมหายใจ จากนั้นหายใจเข้ากลับมา center หายใจออกค่อยๆชันเข่าแล้วยืด จากนั้นเปลี่ยนข้าง แขนซ้ายกางออกไปทางซ้าย90องศาคว่ำฝ่ามือ ยกขาขึ้นมานะครับต้นขาตั้งฉากกับพื้นถ้าเป็นไปได้ส่วนน่องก็ขนานกับพื้นไว้นะครับ มือขวาจับเข่าซ้ายด้านนอกหายใจเข้าสู่เตรียมตัว ออกมือขวาพาเข่าซ้ายไปทางขวานะครับ บิด เข้าผงกศีรษะ ออกบิดหน้ามองตามปลายนิ้วมือซ้ายไป หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆสบายๆผ่อนคลาย 3-6 ลมหายใจ จากนั้น เข้ากลับมา center ออกค่อยๆวางเท้าลง ยืดขาออกไป จากนั้นนอนท่าพักศพเลยครับ ขาสองข้างนะครับแยกออกจากกันให้เท้าห่างออกจากกันเล็กน้อยประมาณฟุตกว่าๆแขนสองข้างวางข้ามลำตัวหงายฝ่ามือขึ้น หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆผ่อนคลาย ตรงนี้เราก็นอนสบายได้แล้วล่ะครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจากทาง YouTube Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นของเรานะครับ เรายังมีเนื้อหาสาระดีๆ ที่เป็นประโยชน์กับสุขภาพของทุกๆคนให้ดูกันอีกมากมายครับ อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสักคลิปหนึ่งจากเราเลยนะครับ ขอบคุณครับ